พบกับคุณผู้ชมศุกร์ 14 กุมภาพันธ์ 2568 อย่างที่เห็นครับวันนี้ที่ประชุมร่วมรัฐสภา โดยเฉพาะอย่างยิ่งหัวข้อหรือญัตติด่วนที่สุดเลยเกี่ยวกับการแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญฉบับปี 2560 ก็ต้องบอกว่าเป็นการประชุมที่ล่มอีกครั้งหนึ่ง เป็นครั้งที่2 วันติดกันนะครับ เนื่องด้วยวาระนี้ร้อนเกินกว่าที่สสหลายๆคนจะยอมเอาตัวเข้าไปเสี่ยง พรรคร่วมรัฐบาลพรรคหนึ่งชื่อว่าพรรครวมไทยสร้างชาติก็ได้รับคำถามเช่นเดียวกันว่าตกลงคุณจะเอาอย่างไรถึงแม้ว่าสสของคุณจะไม่เข้าร่วมสังฆกรรม แล้วโฉมหน้าของการเมืองต่อไปนี้จะเดินอย่างไรเพราะฉะนั้นผมอยู่กับแขกรับเชิญของผมครับนั่นก็คือคุณอรรถวิชช์ สุวรรณภักดีประธานคณะที่ปรึกษาของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมจากพรรครวมไทยสร้างชาติครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอบคุณครับคุณอรรถวิชช์ที่สละเวลามา
ครับ
อย่างที่เห็นวันนี้เป็นการประชุมที่ล่มอีกครั้งหนึ่งแล้วรวมไทยสร้างชาติมีคำถามหลากหลายมากปล่อยให้ภูมิใจไทยเขาเป็นพระเอกได้ยังไงแต่ขออนุญาตนะคุณผู้ชมขออนุญาตนิดเดียว อีกเรื่องหนึ่งที่ทิ่มเข้าไปหาหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติคุณพีระพันธุ์ไปยุ่งเกี่ยวอะไรกับแตงโมตกลงเขามีการแฉว่าคุณปอเนี่ยหลังจากคุณแตงโมตกน้ำโทรไปหาคุณพีระพันธุ์นะ ให้เคลียร์หน่อยว่าตกลงเป็นยังไงไหนคุณอรรถวิชช์ตอบได้ไหม
ผมก็อ่านข่าวพร้อมกับคุณต้นเนี่ย <laughs> คือคุณพีระพันธุ์เขาก็ตอบไปแล้วว่าเขาก็บอกคุณปอคุณปอไปลงบันทึกแจ้งความไว้ก็แค่นั้น
ฮะ
ก็ผมว่ามัน จะตอบยังไงอ่ะคุณต้นก็เขาถ้าเขาใครคืออย่างนี้นะเวลาเป็นนักการเมืองอ่ะ เรารู้จักคนเยอะอ่ะเขาโทรมาก็ต้องตอบไปก็คุณพีระพันธุ์เขาตอบชัดแล้ว ว่าก็ให้ไปแจ้งความลงบันทึกประจำวัน
แต่ที่แฉกันเนี่ยนะเดี๋ยวผมไม่ได้เขี่ยหรืออะไรนะที่เขาแฉกันนะถึงขนาดอะไรรู้ไหมคุณอรรถวิชช์เพื่อนตกน้ำวันนี้รุ่งขึ้นโทรไปหารัฐมนตรีซึ่งตอนนั้นเป็นรัฐมนตรี อยู่ในรัฐบาลด้วยเอ้ยคงไม่ไปเซฮัลโหลกันมั้งอะไรประมาณนี้เลยมั้ง
ผมจะไปรู้ได้ไงคุณต้น คือคนเนี่ยมันรู้จักกันเยอะนะคือประเด็นตอนนี้โทรศัพท์เข้าใจว่าโทรศัพท์คุณแตงโมเนี่ยอยู่ในมือข้อมูลเนี่ยอยู่ในมือสื่อแล้วว่างั้นเถอะ
ถูกกล่าวอ้างว่าอยู่ในมือเขาแล้ว
ว่าจะยุว่ามีอะไรบ้างอะไรบ้างคุณต้นรู้จักคุณแตงโมไหม
รู้จักสิ
ต้องรู้จักสิเพราะ
เขาเป็นดารา
เมื่อก่อนคุณแตงโมคุณโตโน่เนี่ยนะก็ไปนั่งไปชุมนุมแล้วไปนั่งฟังเกือบทุกคืนเหมือนกันไม่ใช่
ครับ
หลายคนก็รู้จักคุณแตงโมคุณโตโน่แล้วถ้าเกิดมีโทรศัพท์อยู่ข้างในมีการโทรติดต่อกันไปมาผมว่ามันเป็นเรื่องปกติอ่ะคือโทรศัพท์อันเดียวเลยนะไปได้เรื่อยเลย
ไม่แต่นี่คือคุณปอ
ก็เข้าใจ
มันมีรายงานว่าคุณปอ
แต่ว่า ผมถึงบอกไง
ที่อยู่บนเรือ
ผมถึงบอกว่าคือ คุณพีระพันธุ์เขาพูดชัดว่าเขาก็ บอกไปว่าไปแจ้งความก็เขารายงานของเขาเองแบบนั้นผมว่ามันก็ตรงไปตรงมานะไม่น่ามีอะไรในกอไผ่ละ
อ่ะอย่างคุณอรรถวิชช์อ่ะเป็นสสมาก่อนถูกไหม
ครับ
ต้องคอยบำบัดทุกข์บำรุงสุขเคยมีคนโทรมาแบบกลางดึกปรึกษาอะไรที่เรารู้สึกเฮ้ย ผมเคยรู้จักคุณด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยเคยไหม
ประจำ เรื่องสำคัญที่สุดคืออะไรรู้ไหมเมาแล้วขับ
เดี๋ยวไหนเล่าให้ฟังหน่อยเอา
เนี่ยโทรบางคนก็โทรมาเมาเสร็จปุ๊บเข้าด่านโทรมาถามผมให้ผมคุยกับตำรวจให้หน่อยผม
สส
ช่วยเขาหน่อยนะครับโทรหน่อยผมก็พูดให้นะผมก็ถามว่าเมาเยอะไหมครับเขาบอกโอ้เมาครับงั้นเมาเขาจับเลยครับ แค่นี้โทร
ดำเนินคดีเลย
ผมเพิ่งบอกเพื่อนผมหลายคนโทรมาก็โทรมาบอก ก็เมาเขาจับเมาไหมครับ แล้วผมถามบางทีผมถามด้วยนะเมาแล้วกวนตีนด้วยใช่ไหมครับก็จับเลยครับ
เบ่งด้วยอะไรอย่างนี้
เมาแล้วก็จับเลยก็แค่นั้น
เพราะฉะนั้น
คือมันไม่รับไม่ได้คือโทรศัพท์เนี่ยนะพี่ต้น พวกเราส่วนมากโทรศัพท์เนี่ย ไม่ได้เปิดเสียง
ถูกมันเปิดเสียงแล้วมันจะดังตลอด
มันก็ตื้อสั่นตลอดอะแต่ก็รับถ้ายังไม่นอนก็รับใครโทรมาก็รับ
ถ้าอย่างนี้ถ้าเราล
ปรึกษาคดีตอนกลางคืนนี่เต็มไปหมดอะ
องดูฉากนะว่าก็เป็นไปได้ดึกๆอย่างนั้นคุณพีระพันธุ์อาจจะไม่ได้รู้เลยว่าใครโทรมาฮัลโหลคุณพีระพันธุ์เหรอครับผมชื่อนี้ชื่อนี้ไม่รู้หรอกว่าใคร
แล้วโทรศัพท์คุณพีระพันธุ์เป็นแบบไหนรู้ไหม
แบบไหน
เขาไม่ได้เป็นแบบเรานะขึ้นแล้วขึ้นหน้าจอคุณพีระพันธุ์เป็นคนแปลกมากแกใช้โทรศัพท์แบบเหมือนซัมซุงฮีโร่อะ
มีปุ่ม
มีแต่ปุ่มไม่มีหน้าจอ
จริงเหรอไม่ใช่สมาร์ทโฟนด้วย
จริง ไม่ใช่คุณเอาไปดูถ้าใครรู้จักคุณพีระพันธุ์อ่ะโทรศัพท์เขาจะไม่ได้มีหน้าจอแบบเราขึ้นว่าใครโทรมาแล้วขึ้นหน้าจอนะโทรศัพท์เขาอาจจะเป็นไอ้โทรศัพท์แบบ ซัมซุงฮีโร่อ่ะ
แบบเก่าอ่ะ
แบบเก่าอ่ะที่แบบมันอาจจะขึ้นเบอร์ขึ้นอะไรเงี้ย
เพราะฉะนั้นขึ้นเบอร์ก็อาจจะเมมไว้หรือไม่เมมก็ไม่รู้
อันนี้ที่เป็นประจักษ์พยานได้นะแค่นี้ว่าโทรศัพท์คุณพีระพันธุ์อ่ะ ไม่ได้เป็นรุ่นมีรูปขึ้น
แต่แกบอกว่าก็รู้จักกันเพราะว่าเขาขายรถเก่าขายรถยนต์อะไรประมาณอย่างนี้คุณพีระพันธุ์ก็เล่นรถด้วยไหม
ใช่ใช่ใช่ท่านเป็นคนที่มีความรู้เรื่องรถโบราณเยอะมากรถเก่ารถคลาสสิกเนี่ยระดับชั้นครูเลย
เพราะฉะนั้นใครที่ฝากคำถามผมให้ถามคุณอรรถวิชช์เรื่องคุณพีระพันธุ์นี่จบไปก่อนนะไม่เอานะเพราะแต่ว่าสุดท้ายมันต้องถามงี้ว่าสมมุตินะคุณอรรถวิชช์ลองให้ความรู้กับคุณผู้ชมหน่อย แฉกันแบบเนี้ย ถ้ามันมีการลื้อขึ้นมาจริงๆแล้วหน่วยงานราชการ DSI เรียกคุณพีระพันธุ์ไปให้ปากคำเนี่ย ต้องไปไหม
ก็ถ้าเขามีหมายเรียกก็คงต้องไปอะครับ
ต้องไป
แต่ว่าที่ผมบอกอะคือ มันเริ่มประเด็นมันไปกัน ยาวไปหมดอะคือพูดได้เป็นวันนะคดีคุณแตงโมอะคือผมว่าสาระสำคัญมันอยู่ที่ว่าการอำนวยความยุติธรรม
ฮะ ครับ
ต้องไปดูที่ว่าหลักฐานวันนั้นเนี่ยมันเป็นยังไงบันทึกครบไหม
อืม
ชันสูตรเนี่ยครบไหมอะไรต่อมีอะไรก็ต้องไปดูในเนื้อหาสาระของมัน
อืม ครับ
ตอนนี้คือมันไปหลายคนเกินนะผมคิดว่ามันกระจายไปเยอะครับ
ฮะ เพราะฉะนั้นก็ยึดตามที่คุณพีระพันธุ์ได้อธิบายกับสื่อไว้นะครับว่ามีคนโทรมาจริงแล้วก็ไม่รู้ด้วยก็รู้จักกันแค่ว่าเคยซื้อขายรถยนต์อะไรประมาณนี้แล้วก็แนะนำเขาว่าคุณไปแจ้งความซะนั่นคือเรื่องที่ถูกที่สุดเพื่อนคุณตกน้ำ
ครับ
เพราะฉะนั้นต่อจากนี้เดี๋ยวพักแป๊บเดียวครับคุณผู้ชม
เราเนี่ยไม่มีวันรู้หรอกว่าใครจะโทรหาเรา ถูกไหมครับ
ค่ะ
และเราก็ไม่มีวันรู้หรอกว่า แต่ละคนที่เรารู้จักเนี่ยเขาไปเกิดเหตุอะไร ถูกไหมครับเหมือนคุณจิ๊บเนี่ยจะรู้ไหมว่าอีกชั่วโมงหน้าจะมีใครโทรหา ไม่รู้
ค่ะ
ทุกคนนะครับไม่มีใครรู้ แต่ว่าผมเรียนนี้ครับว่าผมเป็น คนทำงานการเมือง นะครับ เชื่อไหมครับว่าผมทำงานการเมืองมาเนี่ยอย่าว่าแต่เวลานั้นเลยบางครั้งตีหนึ่งผมก็รับโทรศัพท์ เพราะอะไรครับผมไม่รู้ว่าใครโทรมาแต่ส่วนใหญ่เนี่ยที่โทรมาเนี่ยเขาก็เดือดร้อนเช่นไฟไหม้ ในเขตผมเมื่อก่อนผมเป็นสสเขตใช่ไหมครับหรือว่าจนมาวันนี้เขาก็ยังติดพันอยู่กับผมใช่ไหมครับหรือว่าพรรคพวกเพื่อนฝูง มีเรื่องเดือดร้อนเรื่องอะไร เราไม่รู้หรอกใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นในส่วนของเราที่เราเป็นคนที่ทำงานทางด้านนี้อยู่ก็เหมือนกับอะไรล่ะเป็น service อ่ะคอยให้คำคอยดูแลคนอยู่แล้วนะครับ สำหรับ คุณปอเนี่ยที่เป็นประเด็นปัญหาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ผมจะเรียนว่า ผมรู้จักเขาในฐานะที่เขาเป็น คนทำธุรกิจซื้อขายรถยนต์
อืม
แล้วก็เปิดอู่ซ่อม
ค่ะ
ผมเคยซื้อรถยนต์จากเขา
ค่ะ
แล้วก็ซ่อมรถกับเขาอยู่
ค่ะ
เมื่อก่อนนะเพราะฉะนั้นผมเลยรู้จัก แต่วันนั้นเนี่ยเขาไม่ได้มีคดีความอะไร
ค่ะ
นะครับแม้แต่วันที่เกิดเหตุ ผมก็ไม่รู้ว่าเกิดเหตุอะไร
ค่ะ
ถูกไหมครับ เมื่อมีคนโทรศัพท์มาผมรับโทรศัพท์ไม่ทันผมก็โทรกลับก็เท่านั้น
ค่ะ
ไม่เห็นมีอะไรเป็นเรื่องปกติ พอผมโทรกลับ
ก็คือ
ก็เป็นคนว่า คุณปอเขาบอกว่าเขาไปเรือ เมื่อเขาไปลงเรือกันมาเนี่ยกับเพื่อนๆปรากฏว่าเพื่อนเขาประสบอุบัติเหตุตกน้ำ
อืม
ผมก็บอกว่า คือ คนก็ตกอาการเขาก็ตกใจพูดไม่ค่อยเข้าใจ ผมก็เลยบอกว่าค่อยๆเล่าเรียบเรียงเหตุการณ์สิพอเขาเรียบเรียงเหตุการณ์มาเสร็จผมก็บอกว่าเขาก็ถามว่าเขาต้องทำอย่างไร ผมก็บอกว่าสิ่งที่คุณต้องทำอ่ะคือคุณต้องไปแจ้งตำรวจ แต่ทีนี้มันเกิดในน้ำ ผมก็ไม่รู้ว่าตำรวจที่รับผิดชอบเนี่ย มันคือตรงตำรวจอะไรใช่ไหมเป็นตำรวจน้ำหรือตำรวจท้องที่ผมบอกผมไม่ทราบแต่สิ่งที่คุณต้องทำอันดับแรกคือคุณก็ต้องไปแจ้งตำรวจ อันดับแรกก็ขึ้นบกซะ นะ เพราะผมไม่ทราบว่า เป็นท้องที่ใครแล้วก็ อะไรอะ ไปที่ตำรวจตั้งแห่งหนึ่งก็ได้แล้วก็ไปเล่าเขาฟังจุดเกิดเหตุอยู่ไหนแล้วเสร็จแล้วจะต้องให้เขาทำยังไงไปแจ้งที่ตำรวจที่สน.อะไรก็ว่ากันไปตามนั้นก็เท่านี้ครับ
อืม
ไม่ได้มีอะไร
เขาโทรหามาประมาณกี่โมงคะพี่ตุ้ย
โอ้ผมจำไม่ได้หรอกมัน3 ปีแล้วมั้งใช่ไหมแต่ เป็นกลางคืนอย่างเงี้ยแหละ นะครับแต่สำหรับผมมันเรื่องปกตินะเพราะว่าชาวบ้านก็ดีใครก็ดีโทรมาหาผม ตลอดเวลาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นประเด็นมันมีเท่านี้ นะครับมันไม่ได้ประเด็นว่าแล้ววันนั้นนะเราก็ยังไม่รู้ว่าเกิดเหตุ แล้วผมเรียนให้ฟังตรงๆนะผมก็ไม่รู้ได้ว่าใครเป็นผู้ประสบเหตุเพราะเขาไม่ได้บอกผม และถึงบอกผมก็ไม่รู้จักเพราะผมเป็นคนไม่รู้จักดาราเลย มารู้อีกทีที่เป็นข่าวนะครับวันรุ่งขึ้น
ค่ะ
นะครับอ้าวผมได้คิดว่าอ๋อเรื่องนี้ เท่านั้นเองแล้วผมก็ไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวอะไรกับเขา คดีความเขาเป็นอะไรเราก็ไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวไม่เคยไปให้คำแนะนำทางกฎหมาย หรือว่าไปช่วยเหลืออะไรเลยไม่เคย
หลังจากโทรศัพท์ในวันนั้นเนี่ยคุณปอเคยโทรศัพท์มาอีกไหมคะหรือว่าเคยมาพบพี่ตุ๋ยอีกไหมคะ
ไม่เขาไม่เคยมาพบผม ไม่เคยมาพบใช่ไหมแต่ว่าโทรศัพท์เนี่ยก็เคยเพราะบางทีเราเอารถไปซ่อมไง แต่ผมก็ไม่ได้ติดต่อเขาประจำหรอกนานๆเขาก็จะโทรมาทีนึงแต่ส่วนใหญ่ก็โทรมา เอาเรื่องรถที่ผมไปเข้าอู่บ้างอะไรบ้างเท่านั้นก็รู้จักกันแค่นี้แหละครับ ใช่ไหมก่อนที่เขาจะเกิดเหตุเป็นข่าวขึ้นมาเนี่ยเขาก็เป็นคนทำธุรกิจที่เรารู้จักธรรมดาเหมือนเพื่อนคุณจิ๊บเนี่ยคุณจะไปรู้ไหมว่าไหนใครจะทำอะไร
ค่ะ
ไม่ได้แปลว่าเราจะต้องไปเกี่ยวข้องอะไรกับเขา
ค่ะ
แต่ผมคิดว่าเรื่องนี้ผมเชื่อว่าวันนั้นอ่ะเขาคงไม่ได้โทรหาผมคนเดียวหรอก แต่ทำไมต้องเอาผมมาแอบมาอ้างขึ้นมานึกออกไหมครับ
ค่ะ
แล้วความจริงนะการทำคดีแบบนี้มันต้อง จากถ้าเป็นผมนะ ประเด็นหลักมันอยู่ที่ว่า ใครกระทำความผิดจริงหรือเปล่าที่เราสงสัยใช่ไหมครับและก็ใครเกี่ยวข้องบ้างในการช่วยเหลือ มันต้องดูที่ การกระทำของคน ไม่ใช่ไปดูว่าใครโทรศัพท์คุยกับใคร
ประชาชนเขาเกิดความกังวลค่ะว่าพี่ตุ๋ยจะเข้าไปช่วยคุณปอเนื่องจากพี่ตุ๋ยมีความรู้เรื่องกฎหมาย
คนอย่างผมไม่เคยช่วยเลยครับถ้าใครทำอะไรผิดผมไม่เคยช่วย ไปเช็คประวัติผมดูได้ นะครับถ้าผิดก็ว่าไปตามผิดอยู่แล้วแต่ที่สำคัญคือผมจะไปเกี่ยวอะไรกับเขาในเมื่อคดีนี้ไม่เกี่ยวอะไรกับผม
ค่ะ
และผมจะต้องเอาหน้าที่การงานผมไปเสี่ยงเพื่ออะไร
เขาบอกว่าคุณปอมีเส้นสายแล้วก็เป็นคนที่
โอ้นั่นไม่ใช่ผมแน่นอนถ้ามีก็เป็นเรื่องคนอื่น ผมอย่าว่าแต่คุณปอเลยแม้แต่ตัวผมเองเกิดเรื่องอะไรก็ไม่เคยไปใช้ตำแหน่งหน้าที่ที่จะไปทำอะไรให้จากผิดเป็นถูกผิดก็ต้องยอมรับผิด นะครับผมเป็นอย่างนี้อยู่แล้วคนที่รู้จักผมน่ะรู้อยู่แล้วว่าผมเป็นยังไง นะครับเพราะฉะนั้น อย่าว่าแต่กรณีนี้เลยครับไม่ว่ากรณีไหนผมไม่เคยเข้าไปช่วยในคนที่ทำผิดเลย ครับ
แล้วในเคสเนี้ยค่ะพี่ตุ๋ยมองว่าคดีนี้ควรจะเดินมองคดีนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ อยู่ที่ ตำรวจ แล้วก็อยู่ที่คนที่รวบรวมหลักฐาน นะครับ ว่า ผมถึงต้องบอกไงว่าคดีอย่างเงี้ยมันต้อง เขาเรียกอะไรอ่ะต้องมุ่งเน้นเป็นประเด็นหลัก
ค่ะ
นะครับประเด็นหลักอยู่ตรงไหนนะ ที่สำคัญการทำคดีใหญ่มันต้องเงียบ
อืมค่ะ ค่ะทุกวันนี้มันโฉงฉากมากเกินไป
อันนี้ผมไม่ทราบไม่ออกความเห็นแต่ถ้าเป็นผมทำคดีต่างๆผมจะทำด้วยความเงียบ
ค่ะชัด